สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่หกเดือนสิบปีหกแปดนะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่น้อยนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นเป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์เชฟหนุ่มนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ เก้าหกหก ห้าหกศูนย์ห้า นะครับผม ฟรีนะครับผม กลุ่มไลน์นะครับ ใครอยากเข้าก็แอดไลน์เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่ ห้านะครับ วันที่ห้าเชฟหนุ่มเน้นให้ติดเบิ้ลนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ กาชาดออก สองสี่เก้า กับ สี่ศูนย์ ก็มา สี่เก้าเก้าสี่ นะครับ ตัวกลับ ส่วนรอบพิเศษออก สองหกเจ็ด กับ เจ็ดเก้า เข้าแค่เด่นเก้านะครับ ปกติออก สี่สี่ห้า กับ ห้าห้า ครับผมมาจริงครับ คู่เบิ้ล ห้าห้า สี่ห้า ไม่มี มีแต่ สามห้า เนาะ ก็เข้า ห้า นะ อันนี้เข้า ห้าห้า ส่วนรอบ อ่า วี ไอ พี ออก หนึ่งเก้าสอง กับ สี่แปด ก็มา เก้าสอง นะครับ ส่วน สี่แปด ไม่มี มีแต่ ห้าแปด ก็เข้าแค่เด่น แปด นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับ สามมาไหมวันนี้ สามไม่มาเลย สามไม่มานะครับ ห้ามานะครับ แปดมา เก้ามา วิ่งรูดสามไม่เข้านะครับ เข้าชุดเบิ้ลเนาะ ยกเยกหน่อยเชฟ <laughs> เอาล้อรถมาทำเป็นโต๊ะ ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้เข้านิดหน่อย ก็ยังดีครับ เดี๋ยวตามต่อของวันที่ หกเลยนะครับ วันที่หก ส่วนลาวพัฒนาก็เหมือนเดิมครับ ช่วงโค้งสุดท้ายช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับ วันนี้ห้าน้อยก่อน สนุกก็ร้อนมากวันนี้โห ฉีดยาไล่สับปะรดนี่ร้อนมาก ครับผมสำหรับเอาเอาเอาผิด marker ผิดอันอีกสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ หกนะครับ เดือนสิบนะครับ ปีหกแปดนะครับ ฮานอย วันนี้นะครับ วิบวับวิบวับจริงๆ อืม เด่นนะครับเอารวมสี่หน่อย ลมเย็นดีจังเลย เมื่อกี้ทำงานร้อนมากร้อนจนปวดหัว เด่นนะครับ เด่นที่ศูนย์นะครับวันนี้ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็แปด ศูนย์หนึ่งสามแปดวิ่งลูดที่ แปดนะครับวันนี้ วิ่งลูดที่แปด จับชุดนะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกนะครับ สาม ห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็ แปด เก้ามันต้องมาสักทีสิ ไม่มาหลายวันแล้ว ชุดเบิ้ลศูนย์ศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่ง สามสาม แล้วก็แปดแปด ชุดสามตัว แปด หนึ่ง สาม สาม หนึ่งศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ สาม แปด ครับผมประมาณนี้นะครับแนวทางของวันที่หกนะครับ ใครไม่ชอบ ชุดที่เชฟหนุ่มจับชุดให้สามตัวก็เอาตัวนี้ครับมาจับชุดเอาเองนะครับชอบชุดไหนจับชุดนั้น วันนี้วิ่งลูดเด่นที่ ศูนย์กับแปดนะครับวันนี้เด่นศูนย์กับแปดเน้นแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งสาม สามแปด แปดศูนย์ ชุดสามตัว แปดหนึ่งสาม สามหนึ่งศูนย์นะครับ ชุดนี้ ชุดเบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ กับแปดแปด ครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แนวทางของวันที่ วันที่หกเนาะ ใครที่อยากชอบก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม แนวทางเชฟหนุ่มทำคนเดียวเป็นสูตรคิดคำนวณนะครับ เอาตัวเลขมาคำนวณ ไม่มีทีมงานทำคนเดียวนะครับผม ไม่มี อ่า ไม่มีส่งแนวทางแล้วเรียกเก็บเงินนะครับผม ก็ใครที่เข้ากลุ่มไลน์มาก็ระวังนะครับ ไม่เอามี ช่วง สี่ห้า เดือนก่อนมีแอบอ้างก็เอาออกจากกลุ่มไปแล้ว ครับผมก็ต้องระวังด้วยช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้เป็นมาหลายช่วงอะมิจฉาชีพเยอะเนาะ ครับผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เชฟหนุ่มนะครับ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับ อ่า ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะของวันนี้เดี๋ยวแนวทาง ลาวพัฒนาก็ช่วงเย็นๆหน่อยนะครับผมโค้งสุดท้าย ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ